สวัสดีครับ มาพบกับแปอีกครั้งนะครับ คลิปประจำวันมีให้พบกันทุกวันนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับ เราลองมาพูดคุยกันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของอาเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนยังเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขกันกับการพักผ่อนกับครอบครัวของตัวเองนะครับยังไงก็อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ยังต้องมีการระมัดระวังกันอยู่เหมือนเดิมด้วยนะครับ ก็แปะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันในช่วงของเทศกาลปีใหม่ แต่สำหรับผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอาจจะสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลบ้างนะครับ หลังจากที่นำไป สาม ประตูต่อหนึ่ง แต่เกมนั้นจบลงด้วยการเสมอกัน สาม ประตูต่อสาม จากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับของทางด้านแนวรับนะครับ ก็ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะจบลงด้วยการที่ ค่อนข้างน่าผิดหวังไปสักเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ที่ลิเวอร์พูลวางไว้คือการผ่านเข้ารอบไปก่อนนะครับสำหรับ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูล วางเป้าหมายว่าอยากจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็ก้าวเข้าไปอีกหนึ่ง step แล้วนะครับ เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งคู่แข่งขันไม่ใช่บาเยิร์นมิวนิก แต่เรารู้ล่วงหน้ากันแล้วนะครับว่าเป็น บียาร์เรอัล นะครับ ถ้าถามว่า บียาร์เรอัล นั้นเป็นยังไงกันบ้าง คงต้องบอกเลยนะครับว่า บียาร์เรอัล นั้นผ่านเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศได้ด้วยผลงานค่อนข้างจะปราบทีมใหญ่มา ในรอบน็อกเอาท์โดยตลอดนะครับ เพราะว่าทางด้าน บียาร์เรอัล นะครับที่นำทัพโดยอูไนเอเมรี่นะครับอดีตกุนซือที่โดนอาร์เซนอลไล่ออกจากตำแหน่งมาทำทีม บียาร์เรอัล แล้วพาทีมเข้าสู่รอบตัดเชือกได้นั้น เขาพาทีมชนะทางด้านยูเวนตุสมาก่อนนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวมถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่นัดล่าสุดจะปราบบาเยิร์นมิวนิกให้กับทางลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันก็คือการสกอร์รวม สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับการบุกไปเสมอกับ บาเยิร์นมิวนิกในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบแปด ก็เพียงพอที่ทำให้พวกเขายังเดินหน้าต่อแล้วมาพบกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่จะพาลิเวอร์พูลมาร่วมโม่แข่งกันด้วยในรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ทราบนะครับว่าเกมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศจะเตะกันวันไหนก็จะเริ่มเตะกันนะครับโดยลิเวอร์พูลจะลงสนามก่อน ในบ้านตัวเองในเลกแรกนะครับจะเตะกันระหว่างวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันในนัดนั้นที่ลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นอาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ ใช้การแข่งขันในเกมนี้เข้ามาทดแทนนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนบียาร์เรอัลนะครับในวันที่สามหรือสี่พฤษภาคมนะครับนี่ก็ถือเป็นช่วงเวลาท้ายๆของฤดูกาลแล้วนะครับซึ่งถ้าหากว่า ลิเวอร์พูลนะครับสามารถเอาชนะบียาร์เรอัลได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ก็จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างทางด้านเรอัลมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สตาดเดอฟรองก์นะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับก็ถือเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลจะ ได้ลงเล่นทำการแข่งขันก็หวังว่าจะไปถึงวันนั้นนะครับแล้วก็มันเป็นการแข่งขันหลังจากที่จบ เกมจากพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับประมาณหกวันเพราะฉะนั้น สองสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลเองจะรู้แล้วล่ะว่าในถ้วยพรีเมียร์ลีกพวกเขาจะทำสำเร็จไหมก่อนที่จะไปถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตรงนี้ก็คงจะต้อง เอาใจช่วยแล้วก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลกับบียาร์เรอัลนั้นครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองทีมพบกันคือการพบกันในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับในปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็น ฤดูกาลแรกนะครับที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมนะครับเจอร์เกนคล็อปสามารถพาลิเวอร์พูลปราบบียาร์เรอัลทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรปาได้ถ้าใครจำได้ก็คือนัดนั้น เป็นปีแรกแต่ลิเวอร์พูลได้แค่รองแชมป์นะครับโดยที่นัดแรกนะครับ ลิเวอร์พูลพา บุกไปพ่ายต่อบียาร์เรอัลก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนจะกลับมาแก้ตัวได้ที่แอนฟิลด์ด้วยชัยชนะสามประตูต่อศูนย์ทำให้สกอร์รวมสามประตูต่อหนึ่งครั้งสุดท้ายลิเวอร์พูลนั้น เป็นฝ่ายมอบความพ่ายแพ้ให้กับบียาร์เรอัลนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ทำความรู้จักกันคร่าวๆก่อนนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลจะต้องพบกับบียาร์เรอัลซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วแต่หลังจากนั้นแล้วนะครับการพบกันจะจบลงด้วยลิเวอร์พูลสามารถจะเข้าชิงชนะเลิศได้หรือเปล่าเพื่อนๆคิดกันว่ายังไงครับถ้าคิดว่าลิเวอร์พูลสามารถจะปราบบียาร์เรอัลได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็อาจจะได้ มองเห็นหลายๆมุมมองสำหรับพรรคเพื่อนๆที่ติดตามเชียร์ลิเวอร์พูลในเพจนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงท้ายของ คลิปประจำวันวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางด้านยูฟ่าแปดร้อยนะครับ เว็บกีฬาของคนที่ชอบบู๊ชอบลุยนะครับอันดับหนึ่งนะครับน้ำดีแล้วก็ มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ที่ ไลน์ แอด ยูฟ่าแปดร้อยด้วยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของลิเวอร์พูลที่จะมีเอามาให้เพื่อนๆได้เสพกันทุกวันทุกวันนะครับวันนี้แปะลาไปก่อนทำความรู้จัก บี อาร์ เอ แอล กันคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเรามาคุยกันต่อในเรื่องของเกร็ดข่าวลิเวอร์พูลได้ได้กันทุกวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ